ครับผมก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายกระเบื้องนะ เดี๋ยวไปต่อกันใน Ark Legend นะครับผม Ark the Legend ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ภารกิจพ่อค้าคนตาย อาร์คเมื่อปีนลงจากหอคอยแล้วจึงได้ถอนหายใจ หลังจากที่เดินผ่านเมืองไปอย่างคนเหม่อลอย ในที่สุดเขาก็ได้เห็นคนตายกำลังเรียงรายอยู่บนถนน อะไรกัน คนตายพวกนี้คือ ด้วยความสงสัยจึงนำพาเขาไปเข้ารับชมเรื่องราว คนตายพวกนี้กำลังรวมตัวอยู่กันหน้ากองขยะ ติ้ง ฟอสซิล กระดูกไม่สมประกอบของมอนสเตอร์โบราณ วิธีการใช้งานไม่ทราบ โล่เก่าขึ้นสนิม ประเภท โล่โลหะ พลังป้องกัน สามสิบ ความทนทาน เจ็ด สิบ น้ำหนัก สามสิบ ข้อจำกัดในการใช้ นักรบ เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป โล่นี้ไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าสร้างขึ้นมาได้อย่างไร โดยรูปลักษณ์ทั่วไป สัญลักษณ์บนพื้นผิวของโล่นั้นบ่งบอกได้ว่าเป็นไอเทมที่มีคุณภาพสูง ทว่าต่อให้เป็นช่างตีเหล็กฝีมือล้ำเลิศสักขนาดไหน ก็ไม่อาจจะจัดสร้างผลิตภัณฑ์สมบูรณ์แบบในทุกๆครั้ง หลังผ่านกาลเวลาไปนาน โลหะจึงเริ่มมีสนิมขึ้น โล่นี้ไม่ได้รับความเชื่อถือใดจากนักรบที่จะใช้งานแม้แต่น้อย นี่มันเหมือนกับไอเทมที่พวกซอมบี้ในบึง drop เลยนี่นะ จากพวกซอมบี้เชื้อรา เขารวบรวมไอเทมหลายอย่างมาได้กว่า เจ็ดสิบ ชิ้น แต่ว่ากล่าวตามตรงแล้วเขาไม่คิดว่าร้านค้าจะยอมซื้อพวกมันด้วยซ้ำ หากคิดเป็นมูลค่าเศษเหล็ก อย่างน้อยๆก็คงจะได้กิโลกรัมละหนึ่งเหรียญเงินก็เป็นอย่างมาก แต่เป็นเพราะว่ากระเป๋าของเขาเหลือพื้นที่ เขาก็เลยเก็บมันมาด้วย หนึ่งเหรียญเงินยังไงก็เป็นเงิน แต่แล้วทำไมคนตายพวกนี้ถึงได้เรียงแถวกันตรงหน้าไอเทมพวกนี้ล่ะ อาคุณคิดก่อนที่จะมีอะไรดังขัดขึ้น เออ ต้องการซื้อไหม เจ้าของร้านซึ่งเป็นคนตายกล่าวด้วยน้ำเสียงน่าพลันพึง เดี๋ยวนะ อะไรกัน นี่ขายของเหรอ ไม่สิ คนตายพูดได้ด้วยหรือไงเนี่ย อย่างกระทันหัน อาร์คยังไม่อาจจะเข้าใจถึงเรื่องราว เมื่อเงียบไปได้ครู่หนึ่ง คนตายผู้นั้นก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงน่ารำคาญขึ้นมาทันที เจ้าจะซื้อไหม ถ้าไม่ซื้อก็ไปให้พ้น โอ้โอ้คือ คือว่าพูดได้ด้วยเหรอครับ เจ้าว่าอะไรนะ ข้าเพื่อนเล่นเจ้าหรือ ไม่ไม่ครับ ไม่ใช่ อาร์คเร่งร้อนปฏิเสธทันที หมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างจะเงียบ เพราะอย่างนั้นเขาจึงไม่คิดว่าพวกคนตายจะพูดได้ อันที่จริงความคิดนี้ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เห็นพวกคนตายในซอเทนดานแล้ว หากพวกคนตายสามารถพูดคุยกันได้ เรื่องราวจะเป็นอีกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าจะง่ายกว่าหรือไง หากว่าจะถามหาเบาะแสของราซากและเรื่องของภารกิจ ดังนั้นแล้วมันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนตายที่พูดได้ ถ้าเจ้าไม่ซื้อก็ไปซะ คนตายซึ่งเป็นเจ้าของร้านโบกมือไล่ อาร์คคิดอยู่ชั่วขณะก่อนที่จะเอ่ยคำ ทุกอย่างที่ขายนี่เป็นสินค้าคุณภาพเยี่ยมมากเลย ผมเลยไม่อาจจะตัดสินใจได้ว่าต้องการอะไร เพราะงั้นก็เลยได้แต่นิ่งมองพวกมัน อ๋อ เจ้ามีสายตาที่ดีนี่ ในเมื่อเป็นไอเทมที่ดีก็หมายความว่าราคาแพงใช่ไหมครับ เพราะงั้นเงินผมก็เลย โอ้ คนยากจน ข้าไม่มีธุระด้วย ท่าทีของคนตายตรงหน้าพลิกกลับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเมื่ออาร์คเอ่ยคำว่าไม่มีเงิน นี่เขาน่าเวทนาขนาดไหนถึงต้องโดนคนตายบอกว่ายากจนกัน นอกจากเรื่องนั้นแล้ว พวกคนตายที่เรียงแถวกันยืนอยู่ที่นี่เพื่อซื้อสิ่งของเหล่านี้ล่ะ ของพวกนี้มันมีอะไรดีกัน ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าปกติแล้ว เมื่อคนตายเสียชีวิตลงก็จะต้องมีการจัดทำฝังสิ่งของเอาไว้ให้ใช้ที่โลกหน้ากันหรอกหรือไง แต่แล้วคนในเมืองนี้คล้ายกับว่าไม่ใช่ พวกเขายังคงคิดจะซื้อหาสิ่งของ อาร์คพึมพำกับตัวเองก่อนจะได้ยินเสียงของบุ๊กซิลผ่านทางดวงตาของอีกฝ่าย อะไรกันเนี่ย ตายแล้วยังคิดทำธุรกิจต่ออีกเหรอ นี่มันพ่อค้าโดยกำเนิดชัดๆ ให้ตายสิ นี่มันสุดยอดพ่อค้าตัวจริงเสียงจริง น่านับถือยิ่งนัก อืม อะไรกัน ดวงตานี่ พ่อค้าคนตายจ้องมองอย่างเย็นเยียบไปยังดวงตาพูดได้ บรรยากาศตอนนี้เริ่มยากคาดเดาว่าจะเป็นอย่างไรต่อ อาร์คพลันเตะดวงตานั้นไปก่อนที่จะกล่าวขึ้นอีกครั้ง อ่าอย่าไปสนใจมันเลยครับ ว่าแต่ผมน่ะเคยได้ยินมาว่าคนรู้จักของผมอยู่ในเมืองนี้ เคยได้ยินชื่อของราซากบ้างหรือเปล่าครับ ราซากหรือ ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อน แล้วเคยเห็นอะไรที่คล้ายกับชิ้นส่วนของดวงจันทร์หรือสิ่งเกี่ยวข้องอะไรทำนองนั้นบ้างไหมครับ เท่าที่ข้าจำได้ ข้าไม่เคยเห็นอะไรพวกนั้น คนตายส่ายหัวให้กับคำถามของอาร์ค อาร์คก็กลายเป็นถึงทางตันไม่อาจจะพบเจอเบาะแสอะไรอีกครั้ง จึงถอนหายใจและหันกลับไป แต่แล้วกระทันหันเขาได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง มันมาจากเท้าของเขา พ่อค้าคนตายถึงกับขมวดคิ้วและพ่นคำสาปแช่งออกมา บัดซบ อีกแล้ว ไอ้สารเลว ถ้ายังไม่หยุดจะฆ่าไอ้เหี้ยนเลย ทุกคนในเมืองนี้ล้วนตายกันไปหมดแล้ว แต่พ่อค้าคนตายนี้กลับไม่คล้ายกับว่าไม่ใช่ อาร์คหยุดเท้าก่อนจะหันกลับไปถาม เป็นอะไรครับ เสียงรบกวนนี่ ข้าได้ยินเสียงนี้ ข้าแทบจะเป็นบ้าเพราะมัน แล้วต้นตอหรอครับ ข้าไม่รู้ เหมือนกับมีอะไรมาติดอยู่ในคุกใต้ดิน นานมาแล้วมันเงียบมาตลอด แต่แล้ววันนี้มันก็กลับมาน่ารำคาญอีก ข้าอยากจะบ้าตาย พ่อค้าคนตายร่ำร้องขณะที่พยายามดึงผมตัวเองและมองอาร์ค อ่าจริงด้วย เจ้าบอกว่าชอบสินค้าของข้าใช่ไหม เอาแบบนี้เป็นยังไง ไอ้สารเลวตัวที่มันก่อเสียงรบกวนนี่ เจ้าไปหยุดมันได้หรือไม่ ถ้าเจ้าทำได้แล้วก็ข้าจะให้ของที่ดีที่สุดเท่าที่ข้ามีหนึ่งชิ้น ข้าต้องเป็นบ้าเพราะเสียงรบกวนนี่แน่ เพราะไอ้เสียงบ้านี่ลูกค้าไม่เคยเข้าร้านเลย ครับ อาร์คส่งเสียงถามกลับด้วยสีหน้าที่โง่งม แต่แล้วเสียงกลิ่งก็ดังขึ้นพร้อมกับหน้าต่างข้อมูล ติ้ง เสียงรบกวนจากใต้ดิน ในช่วงเวลาหลายเดือนมานี้พ่อค้าซึ่งทำธุรกิจอยู่ในเมืองแห่งคนตายได้ยินเสียงรบกวนจนเกิดความตึงเครียดอย่างหนัก หากท่านสามารถกำจัดต้นตอของเสียงรบกวนได้พ่อค้าสัญญาว่าจะมอบสินค้าที่ดีที่สุดให้กับท่าน ฮะ เอาจริงเหรอเนี่ย เราได้รับภารกิจจากคนตายเหรอ อาร์คอ่านหน้าต่างข้อมูลด้วยสีหน้าโง่งมคล้ายกับไม่อยากจะเชื่อ กล่าวตามตรงเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าของพวกนั้นเป็นรางวัลมันจะดีหรือเปล่า เอาเถอะ ภารกิจนี้ก็ไม่น่ายากที่จะจัดการนี่นะ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จอาจจะได้รับข้อมูลอะไรอื่นๆอีกก็ได้ ถ้าเขาจะมอบสิ่งของที่ดีที่สุดซึ่งเก็บเอาไว้ เราอาจจะได้ของให้กับลาซากสวมใส่ก็ได้ อย่างไรแล้วอาร์คก็ไม่มีอะไรต้องทำเว้นเสียแต่พลิกพื้นดินขึ้นมาเพื่อค้นหา แบบนั้นเขาจึงตกลงรับภารกิจ ได้ครับ โอ้ขอบใจ นี่คือกุญแจที่ข้าเจอก่อนหน้า น่าจะใช้เปิดประตูห้องขังได้ รีบไปจัดการมันสักที พ่อค้าคนตายกล่าวขณะที่ส่งกุญแจสนิมเขลอะมาให้อาร์ค อาร์ครับกุญแจดังกล่าวมาก่อนจะมุ่งหน้าไปยังชั้นใต้ดิน แม้จะมีบางส่วนยุบตัวลง แต่ก็ยังพอมีช่องทางให้ผ่านไปได้ เขาเดินตามเส้นทางใต้ดินไปเรื่อยๆ ไม่ช้าก็พบว่ามีกรงขังปรากฏอยู่ตรงหน้า เสียงรบกวนดังกล่าวยิ่งเข้ามาข้างในก็ยิ่งเสียงดังขึ้น ขณะที่เขาเข้าไปไขประตูกรงขัง เสียงนั้นแทบจะดังไปทั่วทั้งคุกใต้ดิน อาร์ก็ยิ่งตึงเครียดเพราะเสียงรบกวนนี้ คนที่ส่งเสียงรบกวนนี้มาหลายเดือน เป็นอันเดดงั้นสินะ อาร์คดึงดาบออกดึงดาบออกมาขณะที่เข้าไปในยังส่วนของห้องขัง เขาพลันพบว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาอย่างกระทันหัน เสียงนั้นคล้ายกับพยายามจับลูกกรงเอาไว้และเขย่ามัน ฮะ นี่อะไรกัน ตกใจหมดเลย นี่เสียงต้นตอรบกวนเหรอ อาร์คถอยกลับขณะที่ยกดาบขึ้น อย่างกระทันหัน ราดันพันลัดเข้าที่แขนของอาร์ค คล้ายกับพยายามจะยับยั้งและให้ฟังเสียง อะไรกัน อะไรล่ะ ราดัน มีอะไร กรัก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  เสียงนี้คล้ายๆกับมันเป็นเสียงที่คุ้นเคยดังลอดผ่านกรงขังออกมาตอบสนองกับเสียงของราดัน ฮะ เสียงนี้ อาร์คพยายามจ้องมองในความมืด น่าประหลาดใจนักโครงกระดูกที่กำลังสั่นกรงขังอยู่นั้นเป็นราซาก กรักกรักกรัก ใบหน้าของราซากคล้ายกับตื่นเต้นไม่น้อยที่เห็นพวกเขาแต่ความประทับใจต้องหายไปทันทีเพราะผู้แปลสารไร้ซึ่งความสุภาพ ฮึ กว่าเจ้านายจะโผล่หัวมาได้นะ ราดาร์กส่งเสียงขึ้นจมูกและพึมพำ ถ้าเกิดว่าราซากอยู่ที่นี่ก็เป็นไปไม่ได้แหละนะที่จะเจอตัวในหมู่บ้านนะ อาร์คได้พบราซากและได้รับฟังถึงเรื่องราวอย่างย่อๆต้นตอของเสียงน่ารำคาญที่พ่อค้าคนตายเกิดความเครียดเป็นราซากนั่นเอง เป็นเพราะพันธสัญญาพิเศษสมุนปีศาจจะไม่อาจออกจากสถานที่ซึ่งกำหนดเอาไว้ได้ สถานที่ซึ่งราซากอยู่ก่อนโดยอัญเชิญไปนั่นก็คือคุกใต้ดินแห่งนี้ หลังจากอาร์คใช้งานพันธสัญญาแห่งความตายราซากก็โดนบังคับเรียกตัวกลับมาที่นี่ นับตั้งแต่นั้นราซากก็คอยในความมืดอย่างโดดเดี่ยวโดยคาดหวังว่าสักวันหนึ่งอาร์คจะมารับ ทว่าเวลาก็ผ่านไปหลายเดือน ใช่แล้วนี่เป็นเวลาหลายเดือนแล้วสำหรับราซาก หนึ่งเดือนในโลกแห่งความเป็นจริงก็เท่ากับสามเดือนในนิวเวิลด์ ราซากรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเมื่อเวลายิ่งผ่านไป หรือเขาจะถูกทิ้ง ไม่ใช่ อาร์คหาตนเจอไม่ใช่หรอกหรือ ราซากไม่อาจนิ่งเฉยอีกต่อไปเพราะความรู้สึกไม่สบายใจนั้นแม้จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ราซากก็พยายามอย่างสุดแรงเพื่อหาทางหลบหนีออกไป และเสียงรบกวนของการวิ่งชนกรงห้องขังเป็นผลให้พ่อค้าอยู่ด้านบนแทบจะเป็นโรคประสาท ไอหมอนี่ ไม่เหมือนกับอาร์คสมุนอัญเชิญของเขาได้รับความเจ็บปวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแท้ไม่ต่างอะไรกับความเป็นจริง น่าเวทนานักราซากถึงกับวิ่งชนเข้ากับกรงขังด้วยร่างกายเพราะต้องการกลับไปหาอาร์คนั่นเหรอ นอกจากนี้ยังเป็นเพราะอาร์คพลาดท่าจึงต้องแบ่งพลังชีวิตของราซากมาจนโดนบังคับเรียกตัวกลับ กว่าจะกลับมารวมตัวเจอกันอีกครั้งได้ก็ต้องใช้เวลาไปทั้งสิ้นสามเดือนเขารู้สึกเสียใจกับราซากอย่างแท้จริงเมื่อคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่แล้วราดาร์กพลันพึมพำและแค่นเสียงใส่ ฮะก็ปกติดีไม่ใช่หรือไง ทำไมต้องไปพุ่งชนเข้ากำแพงด้วยล่ะเจ้านายไม่ควรยกยอหมอนี่นะขอรับ มันอาศัยอยู่ในสถานที่แบบนี้ข้ารู้ดีว่าต้องมีด้านมืดในตัวมันแน่ ตอนทำพันธสัญญากันครั้งแรกนายอยู่ในห้องขังนี่เหรอ ทำไมถึงเป็นห้องขังล่ะ ไหนว่าอย่างไงนะ หมอนี่มันตายในห้องขังขอรับไม่ต้องสงสัยเลย มัน <laughs> เป็นคนชั่วอย่างแน่นอน กรัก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  ราซากจ้องมองกับลาดาร์กและทำการประท้วงกับคำกล่าวหา หลังจากผ่านไปได้สักพัก ราซากจึงเริ่มเผยอาการมืดมนแล้วถอนหายใจ ตามที่ราดาร์กสรุปออกมาตัวราซากก็ยังไม่รู้ว่าเหตุใดจึงกลายมาเป็น undead ในสถานที่แห่งนี้ตัวราซากได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดในอดีตไปและมาเกิดใหม่เป็น undead อยู่ที่นี่ ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำก็คล้ายกับมันยังมีอยู่แต่มันก็เลือนลางเปรียบเสมือนกับความฝัน บอกแล้วไงขอรับ ไอ้เจ้านี่มันคนเลว ก็เห็นกันอยู่ว่าตายในคุกนี่ ตัวตนก่อนตายมันยังต้องไม่ใช่อัศวินอย่างแน่นอน กรักกรักกรัก นายมั่นใจความทรงจำว่าบอกเป็นอัศวินเหรอ ฮะ อย่าพูดให้ขำเลย เพราะอะไรฉันจะต้องเชื่อด้วยล่ะ กรักกรัก ยกหูนะ จะบอกว่าจำได้ว่าตัวเองไม่ใช่แบบนั้นเหรอ ไว้ในอนาคตฮึมข้าจะสอนให้รู้เองว่าเกียรติมันคืออะไร <laughs> ร่างกายของข้าตอนนี้ยกระดับขึ้น ต่างจากนายที่อยู่ในคุก เรื่องอัศวินน่ะช่างหัวมันเถอะ ตอนนี้ข้าคือเอิร์นแล้วนะ เอิร์นราดัก <laughs> ทำความเคารพข้าซะสิ ข้าน่ะ เออโอ้ย ตบหัวข้าทำไมน่ะ ฮึ ไม่อยากให้โดนตบก็อย่าทำตัวแบบนี้สิ ฮะ เจ้านายก็เอาแต่ใช้กำลังนั่นแหละ อันเดดขี้คุกก็มีแต่ความริษยานั่นแหละ นี่ละการตอบสนองของสหายร่วมทุกข์ร่วมสุขที่ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนน่ะ ว่าอะไรนะ ข้าไม่สนหรอก ชะ ถ้าพูดมากอีก แต่ได้ลิ้มรสความเจ็บปวดแน่ เสียงของอาร์คพลันดังขึ้น อื้ออื้อขอขอรับ ข้าทราบแล้วขอรับ หยุดตบหัวข้าได้แล้ว อาร์คตบเข้าไปที่หัวราดาร์กก่อนที่จะเดินเข้าไปหาราซาก จะอะไรก็ดี นับว่าโชคดีไม่น้อยที่เจอตัวนายจนได้ มาลงทะเบียนกันเลยดีกว่า เขาใช้กุญแจที่ได้รับมาจากพ่อค้าคนตายเปิดประตูห้องขังแล้วก็จริงอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขายังพาราซากออกจากเมืองไม่ได้ อาร์คจึงติดตั้งพอร์ตอัญเชิญและทำการลงทะเบียนที่ห้องขังเป็นการชั่วคราว ครับผมก็จบแล้วนะครับทุกคนด้วยการพบเจอกับราซากแล้วนะครับ ก็มาเจอกับไอ้เจ้าโครงกระดูกของเราแล้วนั่นเอง ก็ ผมเพิ่งรู้นะว่าพอร์ตอัญเชิญเนี่ยมันลงทะเบียนสถานที่เกิดใหม่เป็นการชั่วคราวได้นะครับ ก็หมายความว่าจะย้ายไปบันทึกตรงไหนก็ได้นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไป ติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะครับผม ขอบคุณที่รับฟังผมจนจบตอนนะครับผม สวัสดีครับ